กีษนันวันไว้หลังคู่จิ้นสุดฮอตนั่งโต๊ะเดียวกันที่งานประกาศรางวาัลเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงแห่งยุคเลยค่ะสำหรับคู่ของหนุม่มรออย่างนายนพัสกับนางเอกสาวคนสวยใบเฟิร์นพิมชนกบอกเลยว่ากระแสจิ้นของคู่นี้มาแรงแบบไม่ธรรมดาจริงๆเพราะแฟนคลับนั้นเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงนอกจอ แถมแม่ไฟชายยังไฟเขียวเพราะเอ็นดูสาวใบเฟิร์นหนักมากแต่ทั้งคู่นั้นย้ำเสมอว่าเป็นเพื่อนกันเอาเป็นว่าแฟนคลับต้องมารอลุ้นความสัมพันธ์ในอนาคตต่อไปและล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่งานประกาศรางวัลทีวีพูสตาปาร์ตี้ใบเฟิร์นและนายได้นั่งโต๊ะเดียวกันทั้งนี้สาวใบเฟินได้โพสภาพคู่นายพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ออกงานกับพี่เทียนหน่อยหลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิดีต่อใจมากรักคู่นี้มากที่สุดในโลกเลยค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ